วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการใช้สารส้มแท่งที่ถูกวิธีให้ทุกคนทราบกันนะครับ สมมุตินะครับนี่คือสารส้มแท่งนะครับ เราก็เปิดฝาเลยครับ หลังจากเราอาบน้ำเสร็จใช่ไหมครับ เราอาจจะเช็ดให้แห้ง แต่ผมแนะนำว่าควรเช็ดให้แห้งนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยก็เราจะได้ทำความสะอาดกลิ่นที่มันตกค้างที่บริเวณรักแร้เรานะครับและอย่างที่สองครับเป็นไปได้ควรโกนขนรักแร้นะครับ เพราะการที่เราไม่โกนขนรักแร้นะครับ ก็จะทำให้กลิ่นตัวนะครับ ติดอยู่บริเวณขนนะครับทำให้เวลาที่ทาไปแล้วเหมือนทาไม่ได้ผล แล้วก็รู้สึกว่ามีกลิ่นตัวติดอยู่นะครับ ประการถัดมาครับเวลาที่เราถูนะครับ ก่อนที่เราใช้งานที่จะทำการเอาน้ำมาลูบบริเวณหัวสารส้มนะครับ เพื่อให้ลื่นต่อการใช้งานนะครับ ถ้าไม่ลูบลูบได้ไหมได้ครับ สามารถเอาไปถูอย่างนี้เลยก็ได้ครับ แต่ว่าต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าถ้าเผื่อรักแร้เราไม่มีความเปียกชื้นเลย แล้วเราเอาตัวแท่งไปถูนะครับ อย่างเงี้ยจะทำให้เกิดการฝืดเกิดขึ้นครับ และอาจทำให้เกิดการถลอกเกิดขึ้นครับ เพราะบริเวณผิวรักแร้หลังอาบน้ำเนี่ยจะเป็นผิวที่ค่อนข้างบอบบางครับทำให้เกิดการถลอกได้ง่ายนะครับ ดังนั้นผมก็แนะนำว่าป้องกันดีกว่าครับก็คือลูบไปเลย เวลาทานถูครับให้ถูไปทางเดียวกันนะครับ ไม่ใช่ถูกลับไปกลับมาอย่างนี้ครับให้ถูไปทางเดียวกันครับ เพื่อป้องกันไม่ให้รูขุมขนเรามีการดึงกลับไปกลับมาครับเกิดหนังไก่เกิดขึ้นรูขุมขนกว้างนั่นเองหรือขยายครับ สารส้มแท่งเนี่ยหลังจากที่เราใช้ไปแล้วเนี่ย เราควรที่จะทำการล้างหัวมันหลังจากล้างหัวของแท่งสารส้มครับหลังจากใช้งานทุกครั้งครับเพื่อป้องกันไม่ให้กลิ่นตัวที่เกิดจากการที่เราถูเนี่ย ไปติดที่บริเวณของแท่งสารส้มครับและทำให้เมื่อทิ้งไว้นานๆสักระยะหนึ่งถ้าหากเราไม่ล้างนะมันจะเกิดการเหลืองเกิดขึ้นนะครับ และเมื่อทำเสร็จขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ควรที่จะ หาอะไรซับบริเวณแท่งสารส้มครับให้แห้งครับแล้วก็ปิดฝาครับแค่นี้เองครับวิธีการใช้งาน